ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน ประโยชน์ของการมีสมรรถภาพทางกาย ประโยชน์ทั่วไป 1. ทำให้ทรวดทรงดี 2. ร่างกายมีความต้านทานโรค 3. ระบบต่างๆทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น 4. การตัดสินใจดีขึ้น 5. มีทักษะที่ดีขึ้น ประโยชน์ทางด้านร่างกาย 1. กล้ามเนื้อมีความแข็งแรง 2. กล้ามเนื้อมีความทนทาน 3. อัตราการเต้นของหัวใจมีจำนวนครั้งน้อยลง การสูบฉีดของหัวใจมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น 4. การควบคุมอุณหภูมิร่างกายดีขึ้น ประโยชน์ต่อครอบครัว 1. ทำให้เศรษฐกิจครอบครัวดีขึ้น 2. ลดค่าใช้จ่ายด้านการเจ็บป่วย 3. เป็นแบบอย่างให้กับสมาชิกในครอบครัวหันมาดูแลสุขภาพ ประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ 1. ลดงบประมาณด้านสาธารณสุข 2. พัฒนาประชากรอย่างมีประสิทธิภาพ 3. คุณภาพความเป็นอยู่ของประชากรในประเทศดีขึ้น งานวิชาพลศึกษา ให้นักเรียนบอกประโยชน์ทางด้านร่างกายมีอะไรบ้าง ทำลงในสมุดวิชาครูพิเศษ แล้วถ่ายรูปส่งครู